เพื่อการดูแลตับอย่างมีประสิทธิภาพหลายๆ คนอาจเข้าใจผิดว่าต้องอาศัยการลงทุนและการรอคอยในระยะยาวอย่างไรก็ตาม ได้รับการพิสูจน์แล้วว่าคุณสามารถเห็นการปรับปรุงอย่างรวดเร็วภายในเวลาเพียง 7 วัน ให้โอกาสตัวเองและทำการรักษาง่ายๆ เพียง 2 ครั้งต่อวันสุขภาพตับของคุณจะดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด หากคุณกำลังทุกข์ทรมานจากแนวเล็บแนวตั้งกลิ่นปากไขมันในตับมากเกินไปพุงใหญ่ หรืออาการง่วงนอนและอ่อนแรงในเวลากลางวัน ขอแนะนำอย่างยิ่งให้คุณลองใช้วิธีการดูแลทางวิทยาศาสตร์นี้ คุณจะประหลาดใจเมื่อพบว่าสุขภาพตับของคุณจะได้รับการปรับปรุงและปกป้องอย่างมีนัยสำคัญ ผู้ที่มีแขนขาเรียวแต่หน้าท้องโป่ง หรือมีเล็บเป็นเส้นยาวกลิ่นปากขมปากเหงื่อออกง่าย ตาแห้งตาพร่ามัว หรือแม้แต่หน้าแดงเร็วหลังดื่มแอลกอฮอล์สิ่งเหล่านี้คือคำเตือน สัญญาณที่ส่งมาจากตับเราเสนอวิธีแก้ปัญหาที่ส่งตรงจากผู้ผลิตเพื่อช่วยให้คุณประหยัดเงินในการดูแลตับ ผู้ผลิตยาเม็ดดูแลตับไรทิพูดีอัมได้เปิดแหล่งข้อมูล เพื่อให้เพื่อนจำนวนมากขึ้น สามารถซื้อผลิตภัณฑ์ที่มีประสิทธิภาพสูงนี้ในราคาพิเศษ หากปัญหาเกี่ยวกับตับไม่ได้รับการรักษาอย่างทันท่วงที อาจส่งผลให้การทำงานเสื่อมลงอย่างรวดเร็วได้ ดังนั้นอย่าหลงกลคำกล่าวอ้างที่เป็นเท็จในตลาดและเลือกยาเม็ดดูแลตับของแท้และผ่านการพิสูจน์แล้ว นั่นเป็นสาเหตุที่โรงงานผลิตตัดคนกลางออกไปเพื่อช่วยให้คุณประหยัดเงิน ซื้อโดยตรงจากผู้ผลิตเพื่อให้แน่ใจว่าคุณได้รับผลิตภัณฑ์และราคาที่ดีที่สุด ให้การรับประกันที่เชื่อถือได้สำหรับการลงทุนด้านสุขภาพของคุณ เราจัดส่งโดยตรงจากโรงงานแม้แต่คนที่มีปัญหาเกี่ยวกับตับมานานกว่า 5 ปีก็สามารถซื้อได้ คุณสามารถซื้อยาเม็ดดูแลตับจริงได้จากลิงก์ด้านล่างวิดีโอนี้ ยาเม็ดดูแลตับของเราผลิตจากส่วนผสมแท้ที่เข้มข้น และผ่านกระบวนการที่เข้มงวด รับประทานทุกเช้า และเย็นด้วยน้ำอุ่น เพื่อให้ซึมลึกเข้าไปในตับ หากคุณมีอาการท้องเสียปากขมกลิ่นปากปัสสาวะเหลืองเวียนศีรษะ และปวดหัวจากการรับประทานอาหารตับอักเสบ และอาหารรสเผ็ดมานานหลายทศวรรษ โปรดดูวิดีโอนี้ต่อไปโรงงานจะส่งตรงถึงคุณฟรีคลิกลิงก์ด้านล่างตอนนี้เพื่อเรียนรู้